วันศุกร์เอาเรื่องดีก่อนนะ มาดูเรื่องโชคลาภก่อน เจ้าของดวงชะตาถือว่ามีโชคในสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม ในวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ คุณจะมีเซนส์เรื่องตัวเลข ถือว่าเจ้าของดวงชะตาถือว่ามีโชคนะคะ 147 เลขหน้าไพ่ 147 เลขหน้าไพ่สื่อนำโชคคือเด็ก หรือว่าอายุเจ้าของดวงชะตา หน้าที่การงานทรงๆช่วงนี้สิ่งที่ไพ่เตือนนะคะ ในวันที่7ในวันที่ 6 สิงหาคมก็คือระวังอารมณ์และคำพูดนะคะ ได้ยินอะไรมาก็ไม่ต้องไปพูดต่อ หรือถ้ามีใครมากวนประสาทหรือว่าพูดกวนใจก็ไม่ต้องไปโต้เถียง ทะเลาะไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในบ้านคนใกล้ตัวนะคะ เสียความรู้สึกกันเปล่าๆนะ ให้ระวังคำพูดและอารมณ์นะในวันที่ 6 นะ นอกนั้นนะคะถือว่าราบรื่น 7 วันนี้ของคนวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 31 ไปแล้วเนี่ย จนถึงวันที่ 6 สิงหาเนี่ยถือว่าราบรื่น แต่ลูกหลานบริวารช่วงนี้เขาอาจจะใจร้อนนิดนึง หรือว่าเขาอาจจะไม่เชื่อฟังเรานะคะ หุนหันพลันแล่นนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเดินทางไม่ค่อยได้อยู่ใกล้คุณนะคะ มีเรื่องต้องไปโน่นไปนี่นะคะอ่ะสภาพในเรื่องของความรักล่ะคะ ความรักก็ถือว่าการเงินของแฟนคุณหรือคู่ครองของคุณอาจจะมีปัญหา แต่ปลายสัปดาห์ไปแล้วเขาจะแก้ไขปัญหาได้ หรือคนรักคู่ครองเนี่ยชอบคิดเรื่องเก่าชอบเอาเรื่องเก่ามาทำให้คุณเครียด แต่สำหรับคนที่ไม่มีคู่นะ คนรักคู่ครองมีโอกาสพบรักคนเก่า หรือจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนโสด แต่ใจคุณนึกถึงใครคะ ตอนนี้คิดถึงลูกหลานบริวารคิดถึงคนทางไกลคิดถึงเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆหรือแฟนเก่าอ่ะถือว่าดวงไพ่ข้างเคียงเนี่ยดีมากนะคะ มีไพ่เตือนแค่ตำแหน่งลูกหลานแล้วก็อารมณ์ของคุณในวันที่ 6 ส่วนหน้าที่การงานนะคะ ถ้าใครทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะต้องนิ่งหน่อยนะคะ อาจจะมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างในสายงาน หรือมีเรื่องให้เครียดบ้าง แต่ยังไงนะคะ ถ้าเรานิ่งให้เป็นเนี่ยผ่านนะคะสำหรับเจ้าของกิจการนะคะ การค้าการขายอาจจะเงียบหน่อยช่วงนี้นะคะระวังคำพูด ระวังอารมณ์ในวันที่และความคิดด้วยนะคะ ในวันที่ 5 และวันที่ 6 นะคะ ถ้าใครนะคะเพื่อนอยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะมีเพื่อนมาหานะ อาจจะมีคนมาหาหรือถ้าทะเลาะกันงอนกันเนี่ย จะกลับมาจูนกันในตำแหน่งเพื่อนรักหรือคนที่เรารักนะคะ ถ้าใครคุณแม่ยังอยู่ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพของคุณแม่ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าคุณแม่อยู่ใกล้เนี่ยก็พาคุณแม่ไปทำบุญบ้างช่วงนี้วันศุกร์นะคะ โอเคนะคะทำบุญวันนี้ทำบุญกับสถานปฏิบัติธรรมทำบุญด้วยน้ำดื่ม นะคะ ส่วนสุขภาพของคนวันศุกร์ระวังความเครียดปวดตาปวดหัว ปวดต้นคอ การเงินของคนวันศุกร์คนวันศุกร์ช่วงนี้ก็จะเครียดกับการเงินนะรู้สึกว่ารายรับกับรายจ่ายมันเสมอตัวการเงินของคุณก็นิ่งเหมือนกันนะวันศุกร์ เครียดเกี่ยวกับเงินเครียดเกี่ยวกับงานด้วยเช่นกันนะคะโอเคนะคะ7วันนี้ก็ถือว่า กลางๆคนวันศุกร์ดวงกลางๆแต่ถามว่ามีโชคไหมเนี่ยพอจะมีได้เสี่ยงนะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีโชคอยู่นะคะเซนส์คุณหรือเลข เซนส์คุณหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าเซนส์คุณเนี่ย sixth sense ของคุณตัวเลขที่คุณชอบเนี่ยเป็นสื่อนะคะ147นะ147ค่ะเลขหน้าไพ่ติด8ไว้ด้วย147แล้วก็ติด8ไว้ด้วยนะจ๊ะ โชคดีค่ะคนวันศุกร์